สวัสดีสวัสดีเธอจ้า มาอีกแล้วถนนห้วยแก้วแยกลินคำนะคะ สวัสดีค่ะ พามาเที่ยว ไป
นักท่องเที่ยวค่ะมาไกล
นักท่องเที่ยวมาไกล ถนนอย่างโล่งเมื่อกี้ข้ามถนนมานะคะ มันจะไม่ค่อยได้ยินเนาะไป ป้า เราเดินข้ามมาจากเมญ่าจะพาไปวันนิมาน วันนี้พาป้ามาวันนิมาน แต่ว่าเราข้ามมาทาง Think Park นะคะ มาสำรวจ Think Park กันหน่อย Think Park ของคุณตัน ไปดูซิว่าร้านพี่โนต ร้านพี่โนตอุดมยังอยู่ก่อน โอ้ยทุกทีคนจะเต็มเลยตรงเนี้ย จราจรไม่สาหัสนะคะ นิมมานเหมินเงียบเหงา วันนี้วันที่เจ็ดกันยายน
หกสี่
ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ เจ็ดกันยายน September seventh, two thousand twenty-one. I am on Nimman Hemin Road in central of Chiang Mai. Hello. อ้าวป้านำเที่ยวหน่อยเร็วป้า โอเค ไปดูร้านของ พี่โน้ตซิยังอยู่ไหม อันนี้ยังอยู่ที่ Think Park นะคะ ปกติจะมีร้าน ไอติมอยู่ตรงนี้ของพี่โน้ต ดักแซบ อันละ ยังดักแสบอยู่เลยดักแสบแปลว่าเงียบฉี่ ปิดค่ะ เด็กเทพคาเฟ่อ๋อ เด็กเทพคาเฟ่ไปแล้ว มันเคยเป็นอย่างอื่นมาก่อนจำชื่อไม่ได้ เรียบร้อยสแมนแตนป้า ป้าหันมาป้า ป้าถ่ายกับแมวเออ
ผัดกับแมวย่าง
อืม ถ่ายกับแมวยักษ์ เจ้าของที่อยู่ตรงนี้สวัสดีเจ้าของที่ก่อน
สวัสดีค่ะ
นี่
เองไหมหาว่า
เอาป้ายืน นี่แน่ เช็คอิน มาแล้วนะคะ เช็คอิน อ่ะ ดูบรรยากาศนะคะ ถนนนิมมานเหมิน
เชียงใหม่วันนี้
เชียงใหม่วันนี้เราจะพาไปวันนิมมาน โอ๊ย ไปข้ามข้างนู้นปะ เมื่อก่อนนี้มีร้านนันทขว้างอยู่ตรงนี้นะ ร้านประจำ เราต้องมาช้อปปิ้ง ตอนนี้กลายเป็นร้านนวดร้านกาแฟ ร้านกาแฟแถวนี้น่าจะมีเกินสองร้อยร้าน แต่ปัจจุบัน เหลือไม่ถึงครึ่งละมั้ง ป้าเราข้ามตรงนี้ไหม ข้ามนี้ดีกว่าป้า มาโล่งๆแล้ว
เราต้องทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวเหรอนี่
นิมมานเหมินแบบโคตรโล่ง มา วันนิมมาน ป้าต้องไปถ่ายรูปมาป้าไปยืนกับป้าน้องถ่ายให้ พาป้ามาเที่ยวเป็นครั้งแรกนะคะ <laughs> อ้าว เข้าทางนี้ต้องเช็คอินคัดกรองกับเขาหน่อย คัดกรองคัดกรอง ข้ามถนนมาจากตึกนู้น ว่าอุณหภูมิ เซ็นชื่อ ขอบคุณครับ
มาด้วยกันไม่ต้องลงก็ได้นะ
ลงไปแล้วลงไปสองคนไง
เออลงคนเดียวได้
สองคนเนาะ
เงียบดีเนาะ
นี่นะคะวันนิมมาน ลงทะเบียนเข้าก่อน จุดคัดกรอง
สบาย
ไม่มีคน
เราเหมาเที่ยว
เหมาเที่ยวเหมากับป้า <laughs> ไปไหนกันดี น่าจะมีร้านไอติมเปิดนะ Let's relax
ก็ปกติเขามีอะไรดู
อันนั้นเปิดทุกที่มันก็จะมีตลาดนัดเวทีกลางแจ้ง
เหรอ
ดนตรีกลางแจ้งนี่ไงแมวมีอันนั้นกับร้านขนม
อืม
ร้านข้างซ้ายนี่จิงเจอร์ฟาร์มนี่อยู่ในมิชลินไกด์นะคะ ซ้ายมือนี่
อืม
น้องชอบสปาเกตตี้อ่องปูนามาก
<laughs> สปา
แล้วก็มีเบอร์เกอร์แกงฮังเล
สปาเกตตี้เอาปูนา
เออแต่อย่างอื่นก็งั้นๆ มาทีหนึ่งแล้วไม่ได้มาซ้ำเลย เนี่ย ป้าจะชอบอะไร นี่ไงเขาต้องมาถ่ายรูปอันนี้ เขาทำเลียนแบบคอนเซปต์ในอิตาลี มันจะคล้ายๆกับเวเนเชียน หรือเวเนเซียนะคะ เขาทำคล้ายๆกับอิตาลีเนาะ สถาปัตยกรรมเขา นี่ไงมีร้านขายของป้า
อืมอืมอืมร้อน
ร้านประจำเดียนอยู่ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยถ่ายย้อนให้ป้าอะ นี่คือมุมถ่ายรูปนะคะ เงียบๆอย่างนี้ใครจะมาถ่ายพรีเวดดิ้ง มาถ่ายรูปสบายเลย ยิ่งอากาศแจ่มๆอย่างนี้นะคะ
งามมาก
มาได้เลยเชียงใหม่
งามมาก
ร้านนี้ก็เสื้อผ้าน่ารักนี่ เสื้อผ้าน่ารักมาก ร้านประจำข้าพเจ้าอยู่นี่ ข้างในมันมี food court พี่ อันนี้ก็ร้านกาแฟดังร้านกราฟเนี่ย ก็มีคนอยู่เนาะ จะพามาเที่ยวร้านโปรดนะคะ ร้านโปรดอยู่ตรงนี้ นี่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  ร้านโปรดข้าพเจ้าคือร้านนี้ นี่ เสื้อผ้าน่ารักน่ารักนะคะ ร้านนี้ โฆษณาให้เลย ชอบมาก มาทีไรก็ต้องมาอุดหนุน ชุดที่ใส่วันนี้ก็มาจากร้านนี้นะคะ น่ารักไหม <laughs> พาไปเที่ยวให้เสร็จก่อนอะ พาไปชมนะคะ เขียวไก่กา เปิดอยู่ อ้าว closed ไม่เปิด โอด แถวนู้นมีเพลงนะคะ ไม่ไปใกล้เดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์อีก โอเค อย่างรวดเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เจียตงเฮงตรงนี้นะคะ ก็อยู่ในมิชลินไกด์ นี่ มิชลินก็ไกด์ไปอย่างนั้นนะ จะมาสู้ปากเฮาไกด์คนเดียวได้อย่างไรแม่งก่อ โอเคนะ ปิดคลิปแค่นี้นะคะ เที่ยวเชียงใหม่แบบรวดเดียวจบ กลางเมืองถนนนิมมานเหมิน แล้วก็เมญ่ากับวันนิมมาน ไป พบกันใหม่คลิปหน้า จบรายงานจากเชียงใหม่ เจ็ด กันยายน เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ